I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy.
ไม่อ้วไม่ใช่ของกิน
Had to work hard, struggle just to be me.
จับนมนาง
Had to rise up just so they could see me.
เงือกแล้ วจะมีเมียสงขลานะจ๊ะ
Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me.
ถ้าแนวแนวชิคๆนะ ก็
Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand.
ไปยืนแล้ว ก็โพสท่า แนวแนวชิคๆได้เลย
And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the
จุดไฮไลท์ค่ะ จะพาทุกคนมาดู
hours it takes to get some power.
เดี๋ยวเลี้ยวไปแล้วจะต้องตกใจ
Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and f*** all the doubters, they're just your downers.
ฮัลโหล ทุกคนคะ คลิปนี้นะคะเราก็ยังคงอยู่กันที่เมืองสงขลานะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ถนนวชิรา กำลังจะไปเที่ยวกันในเมืองสงขลา เป็นย่านเมืองเก่านะคะ นี่คนละขับ ท่านผู้ขับรถ
หวัดดีกับทุกๆคนหวัดดีกับผม
อืม เดี๋ยวเราก็จะพาไปเอ่อศาลหลักเมืองนะคะ แล้วก็เป็นย่านเมืองเก่าของเมืองสงขลา ก็จะมีจุดแลนด์มาร์คให้ถ่ายรูปเยอะแยะสวยงามวันนี้เราก็จัดหน้าแน่นมาแล้วนะจ๊ะ แต่ว่าหัวเราก็จะฟูนิดนึงนะจ๊ะ มีชุดน่ารักน่ารักมาด้วยเห็นไหม เดี๋ยวเราไปดูความงดงามของเมืองสงขลากันนะ ไปกันเลย
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan.
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่ถนนนางงามนะคะ ซึ่งเป็นถนนเก่าแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวชิปๆนะคะ
ดังๆเลย
เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีจุดถ่ายรูปเยอะแยะเลยนะคะ ก็จะมีแบบพวก
ดังๆเลย
ประตูบ้านเก่าแบบนี้นะคะ แบบให้เราถ่ายรูปดูมีบ้านสวยๆ เราถ่ายรูปแล้วก็มี street art นะ ที่เขาวาดรูปฝาผนังค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมนะคะ ทุกคน แล้วก็ไปถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ฝากทุกคนติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
I feel nauseous, believe me.
นี่ค่ะทุกคนก็เป็นจุดถ่ายรูปนะคะ
Never had.
จุดแรกก็คือจริงๆคือมีหลายจุดนะ อันนี้ก็คือเป็นจุดแรกที่เราผ่านนะคะ ก็จะเป็นคุณลุงแบบใช้ชีวิตกินน้ำชา เป็นวิถีชีวิตของชาวสงขลานะคะ ตื่นเช้ามาก็จะกินน้ำชาอะไรแบบเนี้ยเขาก็จะวาดรูปไว้แล้วให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เพื่อนๆคะถนนเส้นนี้นะ นอกจากจะมี street art สวยๆ มีเมืองมีความเก่าแก่ของบ้านเรือนให้ทุกคนได้ถ่ายรูปแล้วนะคะ ยังมีความเด็ดของขนมด้วยนะคะ นี่ก็เป็นร้านขนมเก่าแก่ของที่นี่นะคะ บ้านขนมไทยสองแสนนะ ก็เป็นขนมโบราณแล้วก็ขนมแบบเก่าแก่ของเมืองสงขลานะคะ ถ้าเกิดว่าใครเดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยก็สามารถแวะซื้อกิน แล้วก็มีร้านอื่นๆอีกเยอะแยะเลยนะคะ ซื้อเป็นของฝากได้นะคะ ทุกคนแล้วก็ข้างหน้าเดี๋ยวจะมีไอติมโอ่งมีซาลาเปา มีขนมไข่ มีเต็มเลยค่ะตามมาถึงค่ะว่าบ้านเก่าๆนะคะ ถ้าใครอยากถ่ายรูปก็เดินผ่านก็ถ่ายรูปกันได้เลยนะคะ สวยอยู่นะ ได้อยู่นะ เดี๋ยวขอถ่ายรูปได้ไหมอ่ะ
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in
เพื่อนๆคะตอนนี้เราอยู่หน้าร้านไอติมโอ่งนะคะ ก็เป็นไอติมชื่อดังของเมืองเมืองเก่าเมืองสงขลาด้วยนะคะ แล้วจุดแลนด์มาร์คสำคัญก็คือเขาอยู่หน้าศาลหลักเมืองสงขลาเจ้าพ่อหลักเมืองนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมาถึงที่นี่แล้วก็แวะสักการะเจ้าพ่อหลักเมืองได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูกันนะคะ ว่าข้างในจะงดงามสวยขนาดไหนนะคะ วันนี้เรามาวันหยุดเนาะคนก็จะเยอะนิดนึงก็จะมีนักท่องเที่ยวเดินไปเดินมาเยอะนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ไป ตามไปดูกัน
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy.
นี่ เข้ามานะคะ ภายในศาลหลักเมืองก็จะมีโรงงิ้วนะคะ ที่นี่เทศกาลประจำปีเขาก็ยังมีการแสดงงิ้วนะคะ เมื่อก่อนนะจะมีก๋วยเตี๋ยวใต้โรงงิ้วเนาะตอนนี้ไม่แน่ใจว่าป้าเขาย้ายไปไหนแล้ว คือเมืองเก่าเนี่ยค่อนข้างจะมีเป็นชุมชนชาวจีน คนจีนค่อนข้างเยอะก็จะมีการแสดงงิ้วทุก ๆ ปีนะคะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเป็นวันไหนนะคะ แต่ว่าเคยชมครั้งหนึ่งคือคนเยอะมาก แล้วก็งดงามสวยมากคือแบบเหมือนในหนังจีนเลยค่ะทุกคน ถ้าเกิดมีโอกาสใครได้มารับชมตรงกับวันที่เขามีแสดงงิ้วนะคะ ก็แบบถือว่าสุดยอดจริง ๆ เดี๋ยวเราไปดูในศาลหลักเมืองกันค่ะ ว่าจะงดงามกันแค่ไหนค่ะ
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes
นี่ค่ะ ค่าธูปเทียนแล้วก็กระดาษแล้วก็น้ำมันนะคะ ชุดละสามสิบต่อมาสองคนหกสิบบาท
ใช่ บอกเพื่อนๆให้ทำบุญไปพร้อมกับเราด้วย
นี่ค่ะ มีประทัดอะไรพร้อมเลยนะคะ ผ้าสีถ้าเกิดใครจะผูกนะคะ ก็ชุดละสามสิบนะคะ นี่ เราไปเติมแสงสว่างให้ชีวิตกันดีกว่า ที่นี่นะคะก็จะมีให้ไหว้ตามจุดนะ เขาก็จะบอกให้บอกว่าจุดที่หนึ่งไหว้กี่ดอกอะไรแบบเนี้ย จุดที่สองไหว้กี่ดอก แล้วก็เพื่อนๆก็เดินตามจุดได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะจุดธูปแล้วก็ไหว้พระกันก่อนนะคะ
Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring, yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart, are you mean?
อีกสาม
Got some scars, got some needs, are you willing to go bleed?
ดอก ข้างใน
I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown.
เดี๋ยว
I'm f***ed off at these fucking clowns
ก็ เดิน ไม่ไหว ก็ทำเป็นเลยของผมเลยครับ
who were all taught they deserve an ounce.
ทุกคน
It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
สาธุครับทุกคน สาธุเลยกับผมสาธุ <laughs> ไม่ได้ดิ
ยังอ่ะ
ตักซ้ำตีตักซ้ำตีเหรอ
เขาตียังไงอ่ะ
สาธุ
ไอ้กัน
เติมพลังเติมแสงสว่างให้ชีวิตครับทุกคน สาธุครับผม
เดี๋ยวเผาเราจะเผากระดาษเงินกระดาษทองกันนะคะ โอ้ขี้ฝุ่น ออร่า
<laughs> กระดาษเงินกระดาษทองกับทุกคน ถึงแม้อ้วไม่ใช่ของจริง แต่อ้วก็มาทำบุญ ผมว่าจริงเหมือนกันนะ
ทุกคนคะ เราจะออกจากศาลหลักเมืองนะคะ แล้วก็เราสามารถเดินลัดเลาะถนนถัดไปได้เลยนะ มันก็จะมี street art อีกเยอะแยะเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาแบบไปชมคร่าวๆเนาะ อาจจะไม่ได้ถ่ายทุกจุด เพราะว่าค่อนข้างร้อนแล้วก็หิวด้วย เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกิน แล้วเรามีภารกิจต่อตอนเย็นนะคะ เดี๋ยวเอาบรรยากาศสวยๆ น่ารักน่ารักมาฝากทุกคนกันนะคะ ไปตามชมกันเลยค่ะ ฝั่งเยื้องๆกับศาลหลักเมืองนะคะ เพื่อนๆก็จะมีร้านขายของฝากเป็นโปสการ์ดแล้วก็ magnet ที่เป็นแบบ วิวเมืองสงขลานะคะ ถ้าใครอยากได้ของฝากไปฝากเพื่อนๆที่ทำงานก็เลือกสรรหากันได้เลยนะคะ ชิ้นละสามสิบบาท สองชิ้นห้าสิบบาทเท่านั้น
โอเค เดี๋ยวเราจะซื้อไปกี่ชิ้น
เราจะซื้อไปสี่ อ๋อสงขลา
นี้เป็นโปสการ์ดของ เก่าๆตั้งแต่สมัย โบราณนะครับ
น้องน้องปีนเสื้อขึ้นเลย อ๋อเอาออกมาเลย
มีวัวชนกันนี่
มีวัวชนกันนะทุกคน เป็นการละเล่นกีฬาของคนสงขลาชนวัวค่ะ
<laughs>
ลงสีแดงค่ะ ประตูเมืองค่ะ นางเงือกจับนมนางเงือกแล้วจะมีเมียสงขลานะจ๊ะ
<laughs>
ว้าว ได้ของฝากเรียบร้อยแล้วนะคะ แมกเนตไปฝากเพื่อนๆกันค่ะ หรือว่าเราจะแจกในช่องไหมเอาไหมใครอยากได้เม้นต์มานะ แล้วเดี๋ยวเราส่งไปให้นะคะ ฝาหลักเมืองสงขลาพูดจริงนะ อันนี้พูดจริงนะใครอยากได้คอมเมนต์มาเลย
อ่าสำหรับคนที่ดูคลิปจนจบนะครับ
มีแค่
จะต้องเจอฉากนี้แน่นอนครับ
สี่ชิ้นเท่านั้นนะ อยากได้คอมเมนต์ไว้ แล้วเดี๋ยวเราจะส่งให้เลย จริงๆนะ
ครับผม
ไม่ไม่โม้นะ ไปต่อ เพื่อนๆคะ ตอนนี้เราอยู่กันในร้านอเมซอนเนาะ คือเราเดินออกมาจากศาลหลักเมืองนิดนึงก็จะมีร้านอเมซอนในซอยนะคะ บรรยากาศดีมาก ถ่ายรูปได้สวยมาก ลองดูบรรยากาศ
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling.
คือดีมาก บรรยากาศดีมาก ราคาอเมซอน
สุดยอด
I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these f***ing clowns who were all taught they deserve an ounce.
ฟิน ฟินก่อนเลยฟินกับเราอะ
น้ำได้แล้วนะคะ ไอ้ตืดๆมันดังแล้ว เราไปหาน้ำกินกันก่อน
นำเลย
เปิด
ช็อกโกแลตอย่าเพิ่มความหวานพอดีเลย ไม่ได้โฆษณาให้อเมซอนตีนะนี่ <laughs> เราไม่ได้การโฆษณานะ
ไปเดินเล่นต่อกันเถอะค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินต่อไปเรื่อยๆ นครนอกนครในนะคะ มันจะเป็นสามถนนต่อกันนะคะ ทุกคนก็จะเริ่มมีนักท่องเที่ยวคอยเอ่อถ่ายรูปเยอะแยะเลยนะ แล้วก็เดินรับลิกๆเอาไปหาจุดสวยๆกัน
<laughs>
ไปกันเลย
โอเค
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming.
<laughs> สวยงาม ครับสวยงาม
But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand.
ด้านหลัง มีถ่ายพรีเวดดิ้ง ครับด้านหลัง
And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and
ถ่าย รูป
ถ่ายรูปอีกแล้ว
they're just
อ่า
I swear to God they all let me down.
สวยอย่างจริงตรงนี้นะ ดูกับเพื่อนๆ สวยมากเลยครับ
ไม่ไม่คะเราเดินจากถนนนางงามมาสู่นครในนะคะ ตรงไปนู้นจะเป็นนครนอกนะคะ แล้วก็จะมี street art เนี่ยตามตรอกตามซอยนะเยอะแยะเลยนะคะ ก็คือเดินได้เยอะมากเลย แต่ค่อนข้างเหนื่อยนะคะ ต้องมาเย็นๆไม่ก็สายๆ ไปดูกัน ระวังรถด้วยนะ
ระวังรถระวังรถ ระวังรถนู่นครับ street art แบบสดๆเลยนะครับนู่นครับด้านในครับ
ค่ะประมาณนี้นะคะ เลือกช็อปถ่ายได้เลย อยากได้ตรงไหน เลือกเอา ไปเถอะเหนื่อยบอกตรงๆเลยนะคะ
<laughs>
เพื่อนๆคือเราอะเรียนที่นี่ เป็นคนหาดใหญ่อยู่ใกล้สงขลาประมาณยี่ยี่สิบกว่าโล เรายังไม่เคยเดินแบบนี้เลยนะ เพราะว่าเมื่อก่อนตอนเราเรียนอะเมืองสงขลายังไม่ได้เป็นแหล่งท่องเที่ยวขนาดนี้ เพราะว่ารัฐบาลเขามีการสนับสนุนการท่องเที่ยวเมืองรองใช่ไหมเขาก็พยายามทำให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นมันก็เลยพัฒนาเป็นแบบนี้นะคะ ในปัจจุบัน
I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
เมื่อกี้เราเดินตรงมานะคะ แล้วก็สังเกตเห็นประตูบ้านหลังนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูใกล้ๆกันคือน่าจะสวยนะคะ นี่ ก็จะมีแบบที่แบบนี้เยอะแยะเลยนะคะ คือทุกคนในซอยเนี่ยเขาก็ค่อนข้างจะให้ความร่วมมือกันนะทุกคน นี่ สวยมากเลย ดูเร็ว นี่แบบในกล้องภาพถ่ายนะคะ ถ้าแบบว่าโพสท่าแนวแนวชิคๆนะ ก็ ไปยืนแล้วก็โพสท่าแนวแนวชิคๆได้เลย สวย สวยนะ ตอนมานั่น นี่ค่ะก็จะเป็นประตูแบบ เก่าแก่สวยๆบ้านแบบสไตล์จีนเยอะแยะเลยนะคะ ไปเร็วรถมา
บ้านเก่าๆสไตล์แบบ เก่าเก่ามาก ตัวนี้ที่แบบฟื้นฟูแล้วก็เป็นสไตล์ใหม่ๆก็มี แต่ยังคง เค้าโครงของ
ได้ดอกขี้ไก่มา
เก่าๆในดอกขี้ไก่ ดอกขี้ไก่
สวยอยู่บุญ ดอกขี้ไก่ยังสวยเลยทีแหละ แหม่เอ้ย
ไหน
อือหือ สดชื่น
<laughs> ถ้าเกิดทุกคนมาเดินก็ ระวังรถไว้ด้วยเด้อ ต้องเดินอย่างระมัดระวังนะครับ เดินตรงขอบเส้นสีเหลืองเอาไว้ เพราะว่ารถก็เยอะ คนก็เดินถ่ายรูปเยอะนะครับ พูดกลางบ้างใต้บ้างนะครับ ผสมกันไปแล้วนะครับคลิปนี้ เผื่อว่าเพื่อนๆจาก จากทางภาคกลางหรือว่าภาคเหนือภาคอีสานดูจะได้เข้าใจคลิป
ไปอีกไหม
ว่าเราอธิบายยังไงบางครั้ง พูดเป็นภาษาใต้เลยบางครั้งคนอื่นเขาก็ไม่เข้าใจนะครับ แต่ผมพยายามใส่ศัพท์ให้ให้หลายภาษาอยู่ นี่เป็นประตูสีเขียว
สวยไหม
สวยงาม <laughs>
จุดไฮไลท์ค่ะ จะพาทุกคนมาดู เดี๋ยวเลี้ยวไปแล้วจะต้องตกใจ
เจออะไรขี้หมา ว้าว
นู่นทะเล เคยเห็นไหม เคยเห็นทะเลไกลๆไหม ไปดูไหม ไปดูก็ตามมา
<laughs>
ตรงนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ ทุกคนก็จะเป็นแบบว่าตรอกที่มีต้นไม้สวย แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นวิวทะเลนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปชมบรรยากาศกัน แล้วก็เราจะขอปิดคลิปตรงนี้เลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวเรามีภารกิจไปรับคุณแม่ต่อ ถ้ายังไงทุกคนอยากจะมาเที่ยวมาชมก็มาพิสูจน์ด้วยตัวเองว่าสงขลาสวยจริงไหมนะ
ลมเย็นดีมากเลย ครับ
I feel nauseous, believe me.
ช่องทางนี้ ดูลมนะครับ ดูจากใบไม้ครับ
Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take it to your hands, a plan your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want
นี่ ทุกคนเห็นตรงนี้ไหม ทะเลสาบสงขลานะคะ แล้วก็ทางออกปาก เอ่อเขาเรียกปากอะไรนะ เป็นออกอ่าวไทย ทางออกจะอยู่ตรงนั้น ฉะนั้นตรงเนี้ยเมื่อก่อนอ่ะ จะเป็นท่าสำคัญสำหรับการค้าขาย มีทั้งชาวจีนล่องเรือสำเภามา คนในพื้นที่คนต่างถิ่นแหลมมลายูที่มาจากกลันตันอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็โซน นครศรีธรรมราชชุมพร อะไรแบบเนี้ยก็จะมาค้าขายกันที่นี่นะทุกคน คือ อยากให้ทุกคนลองจินตนาการภาพดูนะว่ามันจะคึกคักแล้วก็คือเมื่อก่อนมันไม่มีทางรถใช่ไหมคะ แล้วเรือมันจะเยอะขนาดไหน เรือสำเภาเอยเรือค้าขายของชาวบ้านเอย มันน่าจะสวยงามและงดงามมากเลยนะทุกคน แต่ตอนเนี้ยมันก็คือทุกคนเปลี่ยนวิถีชีวิตไปเดินทางทางรถหมดแล้วนะคะ แต่ก็ยังมีความสวยงามของธรรมชาติอยู่นะคะ อยากให้ทุกคนเสพความรู้สึกงดงามนี้ไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้เรานะ ให้ไงมาพิสูจน์เมืองสงขลากันนะว่าสวยงามจริงไหมนะ ยังมีที่ท่องเที่ยวอีกเยอะเลย ถ้าเป็นไปได้เราจะเก็บที่ท่องเที่ยวสวยๆนะคะ มาให้ทุกคนได้ดูกันอีกเยอะๆเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย
บาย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 
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the f***ing hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and f*** all the doubters, they're just your downers.
รสชาติเป็นไง บ้าง บอกท่านผู้ ชมบอกเพื่อน
I swear to God they all let me down.
I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring, yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring.